นี่คือถ้ำร้างก่อนล่ะ แค่เห็นสภาพตรงหน้า ก็ทำให้คนตกใจถอยไปไม่น้อยเลย เอ๊ะ เนี่ย นั่นมัน นี่คือกระบี่ที่สับสนที่พี่ไปพูดถึงสินะ แข็งแกร่งจริงๆ ทั้งที่ไม่มีใครแสดงพลังแต่กลับมีพลังที่น่าเกรงขามถึงเพียงนี้ ดูเหมือนว่าการที่จะเข้าถ้ำไปจะอันตรายกว่าที่เราคิดไว้มาก แต่ว่าแค่นี้ก็หยุดข้าไม่ได้หรอก ต่อ ฮึบ ยิ่งเดินเข้าไป พลังดาบก็จะยิ่งเข้มข้นและยิ่งแข็งแรงมากขึ้น และความเร็วในการเดินของข้าก็ยิ่งช้าลง ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป พลังงานจิตใจในร่างกายของฉันจะต้องหมดลงในไม่ช้าก็เร็วแน่ เอ๊ะ แต่ถึงแม้ว่าพลังภายในจะหมดไปแล้วก็ตาม แต่ว่าข้ายังมีแรงอยู่ เดินหน้าต่อไป อาสอง ที่นี่เป็นที่เลี้ยงหมูที่หลังเขา พาฉันมาที่นี่ทำไม เชี่ย เจ้าคนไร้ความรู้สึก ครั้งก่อนเป็นตัวแทนสำนักซวนเจี้ยนออกศึกกับสำนักดาบวิญญาณ แพ้ราบคาบ ทำให้ฉูหยวนโดดเด่นกว่าคนอื่น ตอนนี้ฉูหยวนได้รับรางวัลจากสำนักให้ได้เข้าฝึกกระบี่ที่ไร้เทียมทานที่ถ้ำเซียนหยวน หรือว่าเจ้าจะไม่มีความทะเยอทะยานแล้วเหรอ ท่านอา ไม่ใช่ว่าข้าไม่พยายามนะ ความจริงช่วงนี้การแสดงของเอลลี่ชูนั้นแย่มากเลย ข้ารู้สึกว่าเวลาที่ข้าสามารถเอาชนะเขาได้ ข้าจะมักแพ้เขา ข้าจะทำยังไงดี เจ้าเป็นทายาทคนเดียวของสกุลฟู่ เป็นความหวังของสกุลฟู่ สกุลฟู่อุตส่าห์ทุ่มเทฝึกฝนเจ้าอย่างสุดความสามารถทำไมเจ้าถึงได้พูดจาหดหู่แบบนี้ล่ะ ที่ข้าเรียกเจ้ามาในวันนี้ก็เพื่อฝึกฝนให้เจ้าได้เป็นทหารที่สามารถเอาชนะชูหมิงได้ อาสอง มีวิธีแล้วเหรอ รีบบอกข้ามาเถอะ ขอแค่เอาชนะชูหมิง ไอ้เวรหวังแน่นได้ ข้ายอมทำทุกอย่าง แบบนี้ยังเป็นเหมือนลูกหลานของตระกูลซวนหยวนของข้าอยู่นะเนี่ย <laughs> ที่จริงแล้ว วิธีที่จะเอาชนะชูหมิงนั้นง่ายมากๆ ใช้วิธีที่โหดร้ายที่สุดฆ่าเจ้าหมูพวกนี้ให้หมดซะ อาสอง ข้าไม่เข้าใจความหมายของท่าน เอริชูเข้าไปฝึกวิชากระบี่ไร้เทียมทานในถ้ำก่อน ท่านจะให้ข้ามาฆ่าหมูที่นี่เหรอ ใช่แล้วก็แค่ฆ่าหมูเท่านั้นเอง เจ้าถูกชูยวนเอาชนะครั้งแล้วครั้งเล่า และไม่มีความมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนวิชากระบี่ที่ไร้เทียมทานนั่น ยากกว่าการปีนขึ้นสวรรค์ซะอีก แต่สิ่งที่คนทั้งโลกไม่รู้ก็คือ วิชากระบี่ไร้เทียมทานยังมีอีกชนิดหนึ่ง หากฝึกฝนพลังของมัน แล้วจะยังไม่ด้อยไปกว่าวิชาที่ไร้เทียมทานเลย นั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนมองข้ามไป จิตสังหารที่ไร้เทียมทานยังไงล่ะ จิตสังหารที่ไร้เทียมทาน ได้ตราบใดที่สามารถฆ่าชูหมิงได้ ข้ายินดีที่จะฝึกฝน เจ้าสำนักไป1 วันผ่านไป ได้ยินมาว่าคนที่เข้าไปในถ้ำก่อนหน้านั้น ครึ่งหนึ่งเสียชีวิตไปในวันแรก ท่านคิดว่าเอลลี่ชูจะทนได้นานแค่ไหน ตะเกียงน้ำมันยังสว่างอยู่ แสดงว่าคนในถ้ำจะยังปลอดภัย ชูยวนมีโชค ข้าคิดว่าเขาอาจจะอยู่ข้างในได้อีกนาน ตอนนี้ข้าใช้แรงกายเดินเข้ามาในถ้ำทั้งวัน พลังจิตและพลังกายก็ใช้ไปหมดแล้ว ยังไม่รู้เรื่องของดาบไร้เทียมทาน จะฝึกวิชากระบี่ไร้เทียมทานได้อย่างไรกันนะ ตลอดกาลจนถึงปัจจุบัน ในตำนานของกระบี่ที่ไร้เทียมทานได้ทิ้งเอาไว้ ให้กับทวีปเซินเจี้ยน แต่ก็ไม่มีกี่คนที่ฝึกกระบี่นี้ได้ ตลอดกาลจนถึงปัจจุบัน ในตำนานของกระบี่ที่ไร้เทียมทาน ได้ทิ้งเอาไว้ให้กับทวีปเซินเจี้ยน แต่ก็มีไม่กี่คนที่ฝึกฝนกระบี่นี้ แม้แต่นักกระบี่ซิงเจียนที่เคยฝึกนับศตวรรษก็ยังไม่มีวิชากระบี่ที่ไร้เทียมทาน ดังนั้น เรื่องวิธีการฝึกฝนวิชากระบี่ไร้เทียมทานนั้น ไม่มีข้อมูลใด ๆ ที่สามารถนำมาศึกษาได้เลย เจ้าสำนักไป1 วันผ่านไปได้ยินมาว่าคนที่เข้าไปในถ้ำก่อนหน้านั้น ครึ่งหนึ่งเสียชีวิตในวันแรก ท่านคิดว่าเอลลี่ชูจะทนได้นานแค่ไหน ถ้าอย่างนั้น งั้นก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้าเลยแล้วกัน เอ๊ะ เฮ้อ แย่แล้ว เปลวไฟจากดาบ แข็งแกร่งมาก ไม่ใช่สิ่งที่ข้าสามารถต้านทานได้ จุบ เฮ้อ โชคดีที่การป้องกันของดาบเหล็กมีพื้นที่กว้างใหญ่ ตัวดาบก็แข็งแกร่งพอ ไม่อย่างนั้นแล้ว การโจมตีเมื่อกี้ก็คงไม่สมควรที่จะจินตนาการได้ บ้าจริง ทำไมปราณกระบี่ที่สับสนถึงได้แข็งแกร่งขึ้นได้ขนาดนี้นะ มิน่าล่ะ ศิษย์ภายในหลายคนที่อยู่ในระดับการรับรู้ถึงพลัง เมื่อเข้ามาถึงที่นี่แล้วถึงได้ถูกฆ่าตายด้วยพลังดาบ ดูเหมือนว่าฉันต้องใช้วิธีที่ครูสอนแล้ว เครื่องรางป้องกันระดับทอง หลังจากนั้น แบบนี้ก็สบายขึ้นเยอะเลย เฮ้อ ฉันไม่ได้อยากจะโกงจริงๆนะ แต่ว่าฉันมีความสามารถเยอะเกินไปช่วยไม่ได้นี่นะ วันต่อมา ปราณกระบี่ที่สับสนหายไปแล้ว หรือก็คือข้าผ่านพื้นที่ที่มีพลังดาบที่สับสน ไม่รู้ว่าต่อไปจะเจอกับอันตรายอะไรอีก เจ้าสำนักไป วันต่อมาผ่านไปแล้ว ได้ยินมาว่า 90% ของคนที่เข้าไปในถ้ำเซียนหยวน เสียชีวิตในวันที่3ท่านคิดว่าฉูหยวนจะยอมถอยและออกมาจากข้างในวันนี้หรือไม่ ฉูหยวนมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ข้าคิดว่าต่อให้เขาต้องตาย เขาก็ไม่มีทางยอมถอยกลับออกจากถ้ำก่อนที่จะก่อความวุ่นวาย ตายแล้ว ข้าจะมาถามอะไรได้อีกล่ะ น่าเสียดายแย่เลย <laughs> หวังว่าเจ้าเด็กนี่จะรู้จักเจียมตัวนะ ชู เฮ้อ <laughs> ดีมาก ตอนนี้บนตัวเจ้าเริ่มมีจิตสังหารอ่อนๆขึ้นมาแล้ว นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เลวเลยทีเดียว ต่อไปข้าจะปล่อยหมูอีก100,000 ตัวฆ่าต่อไป ถ้ำเซียนหยวน นี่คือจิตปรารถนาที่สับสนของดาบในถ้ำก่อนที่จะถูกบุกรุกอย่างนั้นแหละ ฮึ ข้าไม่ตายก็ตัดไม่ขาด อำนาจปรารถนาของดาบเหล่านี้เป็นอย่างไรกันแน่นะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วล่ะ กระบี่พวกนี้เริ่มโจมตีแล้ว เข้าไป ฮะ แวแว เจ็บปวด เจ็บปวดแทบทนไม่ไหว กระบี่ที่กัดจิตของข้าเนี่ย เจ็บปวดเหลือเกิน ออกไปให้พ้นหน้าฉันนะ อันตรายมาก แถมยังเป็นแรงปรารถนาที่สับสนของกลุ่มเล็กๆที่โจมตีฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดราวกับกู่ตูในนรก หัวของข้าแทบจะระเบิดออกมาแล้ว หากมีแรงปรารถนาของดาบเพิ่มขึ้นมาอีก ข้าอาจจะหมดสติไปซะก่อน น่ากลัวจังเลย นี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุดของถ้ำก่อนเข้าถ้ำ ฮะ ปราณกระบี่ที่สับสนวุ่นวายแบบนี้มนุษย์จะรับมือไม่ได้ ท่านอ๋องโห พวกเราอยู่ที่นี่นานกว่า3 วันแล้ว เวลาเร่งรีบจะรีบออกเดินทางไปยังเขาจือเจี้ยนหรือไม่ <laughs> เจ้าสำนักไป อีกครึ่งชั่วยามก็จะถึงวันที่3แล้ว เท่าที่ข้ารู้มา ไม่มีใครสามารถทำลายสถิติการหลบซ่อนอยู่ในถ้ำเป็นเวลา3 วันได้ หลังจากที่เข้าไปในถ้ำเป็นเวลา3 วัน ดาบฉีก็จะระเบิดออกมาอีกครั้ง เมื่อถึงเวลานั้น ถ้าปรารถนาของกระบี่รวมตัวกันในความโกลาหลอย่าว่าแต่ผู้ฝึกฝนที่อยู่ในระดับรับรู้เลย ต่อให้เป็นนักกระบี่ขั้นสูงแค่ไหนก็ตาม ก็จะถูกปรารถนาที่สับสนทำลายจิตใจจนตายได้เช่นกัน <laughs> หวังโหพูดถูกต้องแล้ว กระบี่จะระเบิดออกมาในฐานะเจ้าสำนัก ข้าเองยังกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของชูหมิงมาก ข้าสงสัยมากเลยว่าเขาจะเลือกอะไร เอ๊ะ นี่มัน แย่แล้ว ดูเหมือนว่ากระบี่จะเริ่มแรงขึ้น พี่ไปเคยบอกกับฉัน ว่าถ้าฉันหลบอยู่ในถ้ำเป็นเวลา3 วัน จะต้องได้รับแรงกระหายดาบครั้งที่1ถ้าหากต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ พี่ไปบอกให้ข้าถอยออกไปทันที ถอยออกไปก็เป็นไปได้ ถอยออกไปก็เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ก็ให้ข้าชูหมิงตายทั้งเป็น มาเลย วิญญาณบรรพบุรุษของถ้ำมรกต ให้ความปรารถนาของดาบที่เหลืออยู่ของพวกเจ้า ทุ่มสุดตัวไปเลย ข้าฉูยวนไม่มีทางถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียว ตายซะ อย่าได้คิดจะทำลายความปรารถนาของข้าเลย ในเมื่อข้าฉูยวนได้กลับมาอีกครั้ง ข้าจะไม่ยอมแพ้อีกแน่ ไม่มีวัน ไม่มีวัน <laughs> อร่อย อร่อยจัง อร่อยมากๆ <laughs> นี่มันวิญญาณกระบี่ เขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง อดทนไว้นะ อดทนไว้ ตอนนี้วิญญาณกระบี่กำลังกลืนกินจิตปรารถนาที่สับสนเหล่านั้น ขอเพียงข้าอดทนเอาไว้ ก็จะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ <laughs> สนุกจัง <laughs> อร่อยมากเลย ชอบที่นี่มากเลย หวังโห ถึงเวลา3 วันแล้ว ท่านอ๋องโห เรื่องของตำหนักกระบี่จะล่าช้าไม่ได้ ออกเดินทางตอนนี้เลยดีไหมขอรับ หุบปากของเจ้านะ ไปยื่นขอที่ตำหนักกระบี่ บอกว่าตอนนี้ไม่สบาย จะต้องอยู่ที่นี่ต่ออีก2 วัน พักฟื้นเสร็จแล้วก็จะกลับไปภูเขาจือเจี้ยน ขอรับ ที่จริง หวังโหไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ก็ได้ เพื่อชูหมิงแล้ว ทำให้งานสำคัญของวังกระบี่ต้องล่าช้าออกไป ก็ไม่คุ้มซะแล้ว เจ้าเด็กนี่ไม่ได้ออกมา3 วันแล้ว ไฟชิงหมิงก็ยังไม่ดับ แสดงว่าฉูยวนยังคงใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำอยู่ ตอนนี้ข้าสนใจเขาอยู่พอดี ข้าอยากอยู่ต่ออีกสัก2 วัน ข้าไม่เชื่อหรอกนะ ว่าเขาจะสามารถอยู่ในถ้ำอีกได้5 วัน เจ้าสำนักไป หมากรุกชิ้นนี้ท่านรักษาไว้ไม่ได้หรอก หวังโห อาจจะพูดผิดก็ได้ บางทีหมากตัวน้อยๆก็สามารถทำให้ฟ้าสั่นได้เหมือนกัน ใส่หัวออกไปซะ พิวด้วยความช่วยเหลือของวิญญาณกระบี่ในที่สุดก็ผ่านพ้นภัยพิบัติแห่งความเป็นความตายมาได้ เดินหน้าต่อไป เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน คนดาบเหรอ
ของกิน กัดไม่ไหว เออ
การฝึกฝนของสัตว์ประหลาดรูปร่างมนุษย์นี้ รุนแรงมาก สรรพสิ่งที่เป็นมนุษย์ที่ประกอบด้วยจิตวิญญาณและกลิ่นอายของดาบ จะต้องทำลายการป้องกันพลังดาบบนพื้นผิวของเขา ถึงจะสามารถกลืนกินนักดาบคนนี้และฆ่าเขาได้อย่างสมบูรณ์ ฮะ เอ๊ะ อะ เฮ้อ